ว่าโอเคความเรียบร้อยดีไหม ต้องขอบคุณผู้บริหารที่ให้ใช้สถานที่นะครับ ขอสุขภาพแข็งแรงนะครับครับสวัสดีครับ ผมรัฐมนตรีแรงงานครับ ขออนุญาตมาเยี่ยม ได้ฉีดทุกคนแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ ตรงนี้ได้ ท่านฉีดครับสวัสดีครับครับสุชาติชมกลิ่นครับ ขออนุญาตมาเยี่ยมพี่น้องผู้ใช้แรงงานในมาตราสามสิบสามที่ได้รับวัคซีนทุกคนนะครับ ก็ ในส่วนนี้ก็ขออนุญาตนำแอลกอฮอล์ของผมนะครับมามาฝากนะครับ แล้วก็ วัคซีนมสามสามเป็นวัคซีนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ จัดสรรวัคซีนส่วนหนึ่งมาเพื่อ
พี่อย่ายกโทรศัพท์มากพี่
พี่น้องผู้ใช้แรงงานในมาตราสามสิบสามเพราะว่า พวกเราเป็นกำลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับซึ่งถ้า วัคซีนไม่มาถึงพวกเรา ต้องทำให้ธุรกิจต่างๆชะงักขึ้นมาจะทำให้ภาคเศรษฐกิจธุรกิจ จะเดินลำบากนะครับในส่วนนี้ก็ ขอทุกท่านนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ทางกระทรวงแรงงานพยายามจะดูแล พวกเราในกลุ่มมาตราสามสิบสามนะครับสามเก้าสี่ศูนย์ให้อย่างดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็ช้าบ้างเร็วบ้างมันเป็นเรื่องของสัดส่วน โควต้าวัคซีน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอามาได้ตามที่ผลิตได้เท่าไหร่เราไม่สามารถไม่ได้หมดเราจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนส่วนหนึ่งท่านนายกก็ต้องไปให้กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มของเจ็ดโรคเสี่ยงนะครับของกลุ่มมหาวิทยาลัยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะครับมันต้องกระจายกันออกไปเราเองก็ได้ในส่วนของภาคเอกชนประมาณ ฉีดได้วันหนึ่งวันสักตั้งเป้าไว้ สามพัน คนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมากน้อยอยู่ที่คิวที่แต่ละบริษัทที่มาใช้นะครับ เราเองที่ผ่านมาในตึกนี้เราตั้งแต่เราเริ่ม kick off มาวันที่เจ็ดนะครับเราก็ฉีดไปร่วมประมาณสัก เกือบเกือบสามหมื่นคนแล้วครับนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราเองก็มีความคาดหวังนะครับ โดยนโยบายรัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่า ต้องการให้พี่น้องผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสาม ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยง ในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นต้องออกจากบ้านแต่เช้า มาทำงานเจอเพื่อนร่วมงานนะครับ ขึ้นรถประจำทาง ขึ้นรถโดยสารต่างๆ ก็มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะสัมผัสเชื้อ วัคซีนมาตราสามสิบสาม เป็นวัคซีนที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นความสำคัญ แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนมาให้นะครับ เช่น วัคซีนมาล้านโดส สมมติเข้ามาหนึ่งล้านโดส เราอาจจะได้สักแสนหนึ่งแสนห้า ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่พยุงให้ภาคธุรกิจเดินได้ ในช่วงแรกเราฉีดที่กทมเป็นหลัก ซึ่งเป็นแหล่ง รวมของการแพร่ระบาดนะครับ แล้วก็ หลักๆคือเรามีผู้ประกันตนอยู่สามล้านเจ็ดแสนกว่าคน